ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีนิพพานเป็นที่สุด ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับจิตมโนวิญญาณหน้า 292 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 24 หน้าที่ 113 ข้อที่ 58 ภิกขุทั้งหลาย ถ้าปริพาชกเดรัจฉีเหล่าอื่น จะถามอย่างนี้ว่า อาวุโส ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีอะไรเป็นมูล ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีอะไรเป็นแดนเกิด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นเหตุเกิด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นที่ประชุมลง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นประมุข ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นอธิบดี ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีอะไรเป็นอันดับสูงสุด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นแก่นสาร ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นที่หยั่งลง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นที่สุดดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอถูกถามอย่างนี้แล้วพึงตอบแก่ปริพาชกเดรัจฉีเหล่าอื่นอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีฉันทะ เป็นมูล ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีมนสิการเป็นแดนเกิด ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีผัสสะเป็นเหตุเกิด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีเวทนาเป็นที่ประชุมลง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีสมาธิ เป็นประมุข ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีสติเป็นอธิบดี ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีปัญญาเป็นอันดับสูงสุด ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีวิมุตติ เป็นแก่น ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีอมตะ เป็นที่หยั่งลง ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีนิพพาน เป็นที่สุด ภิกขุทั้งหลายพวกเธอถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบแก่ปริพาชกอัญญเดรัจฉีเหล่านั้นอย่างนี้แล